สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวนะครับกับชาลิปตันนะครับซึ่งเป็นรสใหม่ของเขานะครับนั่นก็คือรสซากุระและก็รสน้ำผึ้งมะนาวโอเคครับเรามาดูเรื่องของส่วนประกอบก่อนเนาะก่อนที่เราจะกินนั่นนะครับทั้ง2ขวดนี้น่าประทับใจมากครับปริมาณน้ำตาลเท่ากันคือ 5.7% และก็เป็นชาเขียวผงสำเร็จรูป 0.12% นะครับเขียนส่วนประกอบมาเท่านี้เองแล้วส่วนที่เหลือเป็นอะไรครับอีก 94% ก็ตีว่าเป็นน้ำเปล่านะครับความจริงก็น่าจะควรเขียนมาด้วยนะครับลิปตันครับเพราะว่ามันจะได้รู้เนาะใน 100% ผู้บริโภคเราบริโภคเท่าไหร่โอเคครับเดี๋ยวคราวนี้เรามาชิมเรื่องรสชาตินะครับ ลืมบอกไปนะครับไอ้2ตัวนี้เนื่องจากเป็นชาเขาจะมีคาเฟอีนนะครับอยู่ที่ 6.4 มิลลิกรัมต่อ 100 มิลลิลิตรโอเคครับมาเริ่มชิมกันเลย ตัวนี้นะครับ กลิ่นซากุระ เอ้ยกลิ่นซากุระมาหอมมากเลยนะถือว่าทำได้ดีนะครับ สีก็ไม่ค่อยมีความเป็นชาสักเท่าไหร่เลยเดี๋ยวพี่อันให้ดูสีเนี่ย สีเงี้ยคือถ้าเกิดเป็นชาก็คืออาจจะเพราะว่าเขาใช้ชาผงมั้งสีมันจะไม่เข้มข้นนะครับถ้าเกิดเรากินเป็นพวกโออิชิหรืออิชิตันเนี่ย สีของชาเนี่ยเข้มกว่านี้ไอเนี้ยสีไม่ค่อยเข้ม เฮ้ยอันนี้นะครับของน้ำผึ้งมะนาวก็แบบกลิ่นน้ำผึ้งกับมะนาวออกมาแบบกลิ่นหอมอ่ะ โอเคครับ เป็นกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับของน้ำผึ้งกับมะนาวออกมาแต่ว่าคือมันหอมแบบพอดีอ่ะมันไม่ได้หอมแบบแรงจัดก็คือเขาค่อนข้างจะทำแบบพิถีพิถันอยู่ เดี๋ยวพี่ให้ดูนะครับกับสีเนี่ยสีนะครับดูเนี่ยสีมันกันเดี้ยเลยอ่ะสีแบบชาอ่อนๆเนี่ย คือถ้าเกิดใครชอบสีเข้มๆเนี่ยมันจะไม่ตอบโจทย์คุณนะครับโอเคคราวนี้มาชิมเรื่องรสชาติมาชิมของซากุระก่อนนะ ไอ้ตรงเนี้ยเขาเขียนว่าน้ำตาลน้อยกว่านะครับแต่ว่าเนื่องจากโดยส่วนตัวเนาะพี่อันเป็นคนที่ไม่กินหวานนะครับพี่อันก็ยังรู้สึกว่ามันหวานไปอยู่กลิ่นซากุระก็ออกมาดีนะครับก็คือออกมาหน่อยนึง ก็คือไม่ได้แบบเข้มข้นมากแต่ก็กำลังพอดีแต่ว่า 5.7% ก็ยังหวานนะสำหรับคนไม่กินหวานโอเคครับตัวนี้ก็เดี๋ยวมาชิมกับรสน้ำผึ้งมะนาวนะครับกลิ่นน้ำผึ้งมะนาว ไอเนี่ย ตรงๆนะ ถ้าคุณใช้คำว่า ชากลิ่นน้ำผึ้งได้อยู่นะครับแต่มะนาวไม่ได้ คือมันมีรสชาติของน้ำผึ้งออกมาคือถ้าเกิดเราพูดถึงน้ำผึ้งมะนาวเนี่ยเราจะค่อนข้างคาดหวังนะความมีความเปรี้ยวออกมาตรงปลายของมันแต่เนี่ยมันไม่ออกเปรี้ยวเลย คือถ้าเกิดคุณเขียนว่าชากลิ่นน้ำผึ้งอ่ะเพี้ยนรับได้แต่ถ้าเกิดเขียนชาน้ำผึ้งมะนาวเนี่ย มะนาวอ่ะเพื่อความยุติธรรมเดี๋ยวกินไปอีกหน่อยเดี๋ยวเขาหาว่าเรากินนิดเดียว ครับกินอีกแก้วหนึ่งนะ ดูที่จะเจอมะนาวไหม ก็ยังไม่เจออ่ะ คือถ้าเกิดคุณชอบกินน้ำผึ้งมะนาวนะครับตัวนี้ไม่ตอบโจทย์คุณแต่ถ้าเกิดคุณกินน้ำผึ้งเนี่ยมันก็ได้แบบน้ำผึ้งอ่อนๆไม่ได้เข้มข้นมากนะก็คือสำหรับคนที่ชอบกิน ชาแบบผสมน้ำผึ้งนิดเดียวนะครับแบบอ่อนๆไอ้นี่ก็ตอบโจทย์คุณอยู่แต่ว่าถ้าเกิดคุณยังการหารสมะนาวนะครับกับผึ้งน้ำขาวพี่อันยังไม่ตอบโจทย์แต่ของซากุระพี่อันว่าเฮ้ยค่อนข้างที่จะทำได้ คือมันออกมาแบบกลิ่นอ่อนๆนิดนึงครับ คือถ้าเกิดใครชอบกลิ่นซากุระแบบอ่อนๆนะอันนี้ตอบโจทย์คุณแต่บางคนถ้าเกิดชอบแบบกลิ่นเข้มๆจะไม่ตอบโจทย์นะครับก็คือ พูดง่ายๆคือชาลิปตันอ่ะใส่แบบกลิ่นอ่อนๆมาแล้วก็รสชาติชาถ้าเกิดพูดตรงๆอ่ะ ถ้าเกิดพูดถึงความเป็นชามันจะออกมาน้อยเหมือนกันนะเพราะอาจจะเพราะเขาใช้เป็นเนี่ยไอ้พวกชาผงสำเร็จรูปเนี่ยมัน 0.12 เองนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรากินหลับตากินเนี่ยรสชาติชาก็จะไม่ค่อยออกมามันออกมาเป็นพวกกลิ่นซากุระซะมากกว่าเหมือนกับตัวเนี้ยออกเป็นกลิ่นน้ำผึ้งมะนาวซะมากกว่า มันยังไม่เข้มข้นเท่าไหร่เพราะว่าเขาใช้แค่ชาผงแต่ว่าถามว่าถือว่าอร่อยไหมก็ถือว่าเป็นน้ำกลิ่นซากุระกับกลิ่นน้ำผึ้งที่อร่อยนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเราคาดหวังความเป็นชามันไม่ได้ออกมาเด่นชัดขนาดนั้นคุณจะต้องใส่ชาแบบพวกอิชิตันหรือโออิชิประมาณสัก 3-4% อย่างเงี้ยหรือ 5% หรือ 10% เงี้ยมันจะได้รสชาติชามากกว่านี้โอเคครับยังไงก็ถือว่ารสชาติก็อร่อยใช้ได้อยู่นะถ้าเกิดตัดความเป็นชาออกไปนะครับก็โอเคครับก็ถือว่าทำได้อยู่โอเคครับก็ขอจบการรีวิวคลิปนี้ไปในเพียงเท่านี้นะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับรวมถึงใครชอบคลิปนี้นะครับยังก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพี่อันด้วยนะครับรวมถึงใครนะครับที่สนใจต่อพรบและประกันรถนะครับก็สามารถติดต่อพี่อันนะครับตาม QR code นี้ได้นะครับหรือว่าใน LINE ที่พี่อันทิ้งไว้ข้างล่างได้นะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอลาไปก่อนแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม